เริ่มกันเลยเนาะนะครับนะวันนี้นะครับนะก็ จะมานะครับแชร์เทคนิคการใช้กฎ AI ในการทำงานในช่วงวันหยุดนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับนะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับนะในวิดีโอ EP นี้นะครับนะผมจะมาแชร์เทคนิค การบริหาร ad อย่างไรนะครับในช่วงวันหยุดยาวให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับนะ และก็ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดนั่นเองนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับนะถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook มาที่หน้าหลักก่อนนะครับ และทีนี้นะครับนะสมมติเราลงโฆษณาเสร็จแล้วเนาะเราก็สามารถ เข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาได้เลยนะครับของผมก็จะอยู่แถบซ้ายมือตรงนี้นะ กดที่ขวาเข้าไปนะครับ นะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าตัวจัดการโฆษณาแล้วเนาะนะครับนะ เดี๋ยวนะครับนะวันนี้ก็จะมาแชร์ทริคนะครับนะ สำหรับใครเนี่ยนะครับนะที่นะครับ เปิด ad ไว้หลายตัวเนาะในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยอย่างเช่นเปิดเลยนะครับมี ad ประมาณ10ตัวนะครับยกตัวอย่าง10ตัวก่อนนะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยนะครับนะยิงตัว300เนี่ยใส่งบตรงนี้ตัว300นะครับนะ สมมตินะครับนะเราก็ยิงไปเนี่ย ตัวละ300เนาะ10ตัวก็ 3,000 ใช่ไหมครับ สมมติเราปล่อย ad ของเราเนี่ยรันไปสักพัก3วันนะครับนะ ก็ วันละ 3,000 เนาะ3วันก็ 9,000 ถูกไหมนะครับนะทีนี้นะครับนะผมก็ได้รู้การใช้กฎนะครับนะซึ่งจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับนะเช่นนะครับถ้าเราเปิดไว้ ad ไว้1ตัวเนี่ยแล้วตัวนั้นเนี่ยนะครับสมมติ ตัวนั้นน่ะวิ่งดีนะครับนะ เรานะครับนะก็สามารถปลุกตัวที่เหลือให้วิ่ง ขึ้นมาได้นะครับนะ แต่นะครับถ้าตัวไหน ad ไม่ดีก็ให้ทำการปิดนะครับนะทีนี้นะครับผมจะตั้งกฎยังไงเนาะมาทำยังไง อ่ะนะครับนะก็มาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะครับนะ ถ้าใครนะครับนะติ๊กที่หน้า ad ก่อนนะครับ หรือนะครับเราสามารถมาที่นะครับนะ เครื่องมือทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่า กดตรงนี้ก็ได้นะสร้างกฎใหม่นะตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับนะ ผมจะกดตรงนี้แล้วกันเอาที่สะดวกเนาะนะครับนะ ผมจะกดตรงนี้แล้วกันแล้วก็กดสร้างกฎใหม่นะครับ สร้างกฎเนาะเป็นกฎที่นะครับนะกำหนดเองนะครับนะในส่วนของกฎตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่3รูปแบบเนาะลดประมูลทับซ้อนนะครับลดการกระจายกลุ่มเป้าหมายเนาะแต่เอาอันนี้ก่อนนะครับนะกดถัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับนะผมก็สมมุติใช่ไหมเรามี10แคมเปญนะครับนะแคมเปญละ300เนาะสมมติเรายิงวันละ 3,000 นะครับนะ เรานะครับนะสมมุติเราไปเที่ยวเนี่ยนะครับ เราหยุดยาวเลย พูดง่ายๆก็คือเราเนี่ยนะครับนะขี้เกียจที่จะมานั่งปิดเปิดแคมเปญเนาะทีนี้เราก็ใช้กฎทับมันเลยนะครับอย่างเช่นผมมายกตัวอย่างนะครับนะชื่อกฎ หยุดยาวแล้วกันนะครับ พิมพ์ไปได้เลยเนาะ ครับ ทีนี้นะครับนะก็ นำไปใช้กับแคมเปญทั้งหมดนะครับนะ ปกติเนี่ยมันจะเลือกอยู่แล้ว1แคมเปญเพราะว่าเราติ๊กตรงนี้ถูกไหมนะครับ กดเพิ่มเติมก่อน เนี่ยถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้เลยนะครับนะมันก็สามารถจะเลือกแคมเปญทั้งหมดได้นะครับหรือว่าเราก็เฉพาะเจาะจงแล้วแต่เราเนาะแต่ว่าผมเอา ออกก่อนนะครับ ผมจะเอาแคมเปญทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อกดหยุดยาวเหมือนเดิมนะครับ นำไปใช้กับแคมเปญที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับนะสามารถนำไปใช้กับชุดโฆษณาที่มีอยู่ทั้งหมดได้ด้วยนะอย่างเช่นแบบว่านะครับเราจะคัด ad เนาะ เรื่องความสนใจเนาะอย่างเช่น เรายิงแบบ interest เนี่ยอย่างเช่นแบบพวกเราก็ใส่core audience นะธรรมดาใช่ไหมเราสามารถมาที่ชุดโฆษณาได้นะครับหรือว่านำไปใช้กับโฆษณาได้นะครับแต่ผมแนะนำนะว่าเอาเป็นแคมเปญทั้งหมดก่อนนะครับเพราะว่าเรานะครับนะจะ scope บริหารเรื่องงบเนาะนะครับนะ ทีนี้นะครับนะการดำเนินการนะครับนะผมจะให้ดำเนินการเป็นเปิดนะครับ เปิดแคมเปญนะครับนะเซตตามผมได้เลยนะครับนะ ทีนี้นะครับนะต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยนะครับนะ ผมจะเอาน้อยกว่าอย่างเช่นน้อยกว่าเท่าไหร่ถ้าเรายิงเป็นแบบ วัตถุประสงค์ข้อความเนาะ แต่ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยยิงวัตถุประสงค์อะไรนะครับถ้าแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับนะก็ ผลลัพธ์มันก็จะต่างกันนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมเนี่ยต้นทุนต่อผลลัพธ์น้อยกว่า ถ้าเป็นผมนะน้อยกว่า50 สตางค์นะครับนะ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์การมีส่วนร่วม มากกว่า50 ตังค์เนี่ยผมมองว่าแพงนะเพราะว่าเรายิงแบบมีส่วนร่วมเนาะแต่ว่าถ้าข้อความเนี่ย ผมมองว่ามันก็แล้วแต่สินค้าเราอะนะครับนะ บางทีแบบว่าถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เรา100เงี้ยแต่ว่าเราขายสินค้าราคาหลายพันเงี้ยกำไรหลายพันเงี้ยอันนี้เราก็อยู่ได้ถูกไหม แต่ถ้าเราขายสินค้ากำไรหลักสิบแล้วต้นทุนต่อผลลัพธ์มามากกว่า100เนี่ยอันนี้ผมมองว่าก็ <laughs> ไม่เปลี่ยนสินค้าก็ เปลี่ยนสินค้ามันดีๆครับนะในส่วนของนะครับ การหาสินค้าเนี่ยผมก็ทำ EP ไว้แล้วเนาะนะครับนะสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับนะ ทีนี้นะครับนำไปใช้กว่าเอาต้นทุนต่อผลลัพธ์สมมติน้อยกว่านะครับ40 บาท ก็40ตรงนี้นะครับ เพิ่มได้เลยเนาะ ทีนี้จะเห็นได้ว่านะครับนะ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์น้อยกว่า40 บาทเนี่ยนะครับนะผมนะครับมาจะบังคับเนี่ย ไปให้มันเปิด ad นะ สมมตินะเรายิง ad เนาะนะครับ ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ย น้อยกว่า40 บาทเนาะก็จะ ad ไอที่เรายิง10ตัวก็จะให้มันเปิดนะครับแต่ทีนี้นะครับเราสามารถตั้งกฎซ้อนได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับเอาแค่อันนี้ก่อนเปิดก่อนนะครับ พูดง่ายก็คือถ้าเราได้ ad ในราคาถูกอะ ad มันก็จะทำการเปิดให้เราเองนะครับแต่ ad ตัวไหนแพงอะเราก็จะให้มันปิดเนาะ จุดประสงค์ของเรานะครับช่วงเวลานะครับสูงสุดนะครับ การกำหนดเวลาเอาทุกวันก่อนนะครับนะเพราะว่าถ้าต่อเนื่องทุกๆ30 นาทีเนี่ยเดี๋ยว ad มันจะเพี้ยนนะครับก็ประมาณว่าเรายิง ad ไปเนี่ยทุกๆ30 นาทีเนี่ย ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์มันเขาเรียกอะไรน้อยกว่า40เนี่ยผมมองว่ามันสวิงนะเพราะว่าข้อความเนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับให้เขาได้ตั้งตัวนิดนึงนะครับ หรือนะครับเราสามารถกำหนดเองได้เนาะอย่างเช่นแบบ เรายิง ad วันอาทิตย์เนี่ยเรา จะให้มันไปปรากฏตรง6 โมงเช้านะครับถึง ให้มันวิ่งอ่ะให้มันมีโอกาสได้หายใจอ่ะถึง6 โมงเย็นนะครับก็คือให้โอกาสมันหายใจอ่ะ ให้มันวิ่งอ่ะ12 ชั่วโมงนะครับนะแล้วก็มันได้ผลยังไงก็มาเปิดปิด ad เอานะครับ หรือว่าเราให้โอกาสมัน ทุกวันเลยนะครับหลังเที่ยงคืนเลยก็ทุกวันได้นะครับ ทีนี้นะครับนะสำหรับใครที่มีอีเมลเนี่ยก็ให้มันแจ้งเตือนที่อีเมลได้เนาะแต่ผม ก็ยังไม่เอานะครับทีนี้ก็กดสร้างได้เลยนะครับ สร้างกฎแล้วนะครับนะทีนี้เราก็จะได้กฎแล้วเนาะ การที่เรามาดูกฎเนี่ยก็มาดูตรงเครื่องมือตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ มาดู กฎแบบอัตโนมัติ จะเห็นได้ว่าเราสร้างแล้วเนาะ เวลาเราจะเปิดปิดจะใช้งานเนี่ยนะครับเราก็สามารถมาเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ เมื่อกี้เราตั้งกฎหยุดยาวไว้เนาะเราก็สามารถเปิดได้นะครับ หรือสร้างกฎเกณฑ์ผมก็บอกไว้ว่านะครับเราสามารถสร้างได้ทั้งข้างในข้างนอกเนาะอันนี้สอนสร้างข้างนอกไปด้วยเลยนะครับ เวลาสร้างข้างนอกก็กดสร้างกฎเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับนะกดกำหนดเองแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อกี้นะครับนะ เรานะครับบังคับให้ต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับนะน้อยกว่า40เนี่ยจะให้มันเปิดเนาะพูดง่ายๆว่าถ้าตัวดีๆเนี่ยนะครับให้มันเปิดเลยนะครับนะ ในส่วนของต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์เราเป็นแบบข้อความนะถ้าใครยิงแบบข้อความก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่า ต้นทุนต่อผลลัพธ์ประมาณนี้แหละประมาณน้อยกว่า40 บาทเนี่ยกำลังดีนะครับนะ มันก็แล้วแต่สินค้าของเรานะครับแล้วแต่จุดคุ้มทุนเนาะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เราเหมือนจะแพงเลย200เนี่ยแต่ว่าเราขายกำไรเนี่ย ชิ้นละหมื่นเนี่ยอันนี้ผมก็มองว่าถูกนะ คุณเห็นภาพหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับถ้า get กฎ1มานะครับนะ กฎอีกตัวหนึ่งนะครับนะผมก็จะให้มันนะครับนะ scope งบโดยการให้มันเนี่ยนะครับไปเพิ่มหรืองดลดเงินนะครับนะถ้าวันไหนเจอ ad ไม่ดีนะครับ สามารถนะครับให้มันไปปิดตัวนั้นได้นะครับหรือว่าเพิ่มและลดเงินได้นะครับนะก่อนอื่นนะครับเรามาตั้งชื่อกฎกันนะครับนะ อย่างเช่นนะครับนะ ผมยกตัวอย่างนะครับชื่อกฎของผมก็คือนะครับ ad ปิด ad อะไรนะปิดลดเงิน ad เงิน ad ไม่ดีนะครับ ชื่อกฎของผมก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมจะถ้า ad ตัวไหนไม่ดีนะครับผมก็จะทำการลดเงินมันนะครับพูดง่ายก็คือลดเงินมันเพื่อไปเพิ่มให้ตัวอื่นนะครับนะหรือว่าช่วยเราในการ manage งบด้วยนะครับบางทีเนี่ยเรามี10แคมเปญแคมเปญละ300เนาะ ถ้าแคมเปญไหนไม่ดีเนี่ยนะครับอย่างเช่น ไม่ดีทั้ง9แคมเปญเลยปิดทั้ง9แคมเปญเลยเราก็ ยิงวันละ300นะครับพูดง่ายๆก็คือประหยัดเงินไปประมาณ 2,700 นะครับนะ ทีนี้นะครับนะนำไปใช้กับกฎนะครับนะ ก็เหมือนเดิมเนาะเราจะเอาอันที่ใหญ่สุดก็คือแคมเปญเนาะ แคมเปญน่าจะใหญ่สุดแล้วนะครับ แคมเปญเนี่ยนะครับนะสามารถนะครับ เพิ่มและลดเงินได้เนาะอย่างที่เรารู้ไปสำหรับใครที่โคนเป็นเนาะนะก็จะรู้อยู่แล้วว่าแคมเปญเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยนะครับส่วนเรื่องชุดโฆษณาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความสนใจเลยนะครับส่วนเรื่องโฆษณาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับพวกคอนเทนต์นะครับนะ ทีนี้นะครับนะการดำเนินการเนี่ยนะครับนะ ผมเอาเป็นเหมือนลดงบประมาณลงเนาะ ลดลงนะครับทีนี้เราก็ใส่หน่วยมันจะมีเปอร์เซ็นต์กับบาทนะครับเราใส่หน่วยเป็นบาทก่อนนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ ใส่ตัวเลขตรงนี้ได้เลยผมยกตัวอย่างนะครับนะเช่นนะครับ ผมยิง วันละ300เนาะนะครับนะ วันละ300นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยนะครับงบประมาณขั้นต่ำเนี่ย ก็300นะครับนะความถี่ในการดำเนินการเนี่ยนะครับนะ เรานะครับถ้าเป็นผมนะผมจะเอา1ครั้งต่อวันเพื่อไม่ให้ ad มันเพี้ยนนะครับพูดง่ายๆก็คือให้ ad มันวิ่งไปทั้งวันอ่ะให้โอกาสมันหายใจอ่ะและทีเนี้ยนะครับนะ ถ้านะครับ มาดูอันถ้ามันต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยนะครับ มากกว่า40บาทผมเอามากกว่า40บาทนะ เอาแบบ standard ไปเลย ผมไม่รู้ว่ากำไรของเพื่อนๆเนี่ยของสินค้าเพื่อนๆเท่าไหร่ผมเอาเป็น40บาทเนี่ย มันก็ถือว่าค่อนข้างแพงเนาะถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์มากกว่า40บาทเนี่ย ผมจะบังคับให้กฎเนี้ย ไปลดงบประมาณนะครับนะอย่างเช่นเรายิงวันละ300เนี่ยนะครับ เราสามารถนะให้มันลบไปประมาณ150ได้นะครับ งบประมาณต่อวันขั้นต่ำเนี่ยนะครับก็เอาตามจำนวนเงินที่เราใส่เลยเนาะนะครับ สมมุตินะถ้ามัน เนี่ยวิ่งเกิน ต้นทุนต่อผลลัพธ์40 บาทเนี่ยนะครับให้มันลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าคือ ให้มัน save เงินละแต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มันลดประมาณนะอย่างเช่นเรายิง300ให้มันลด200ก็ได้เนาะ ทีนี้มันก็แล้วแต่เรานะครับว่าอยากจะให้ลดเท่าไหร่ พูดง่ายๆว่าถ้าลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กไม่ดีอะนะครับเราก็ไม่ให้เงินเขาอะ นะครับนะ บังคับเลยเนาะไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินขนมนะครับ ทีนี้ช่วงเวลาสูงสุดเนี่ยนะครับเอาเป็นสูงสุดเนาะ หรือนะครับนะวันที่ผ่านมาเมื่อวันนี้อะไรก็ได้เนาะ ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่อธิบายเพิ่มแล้วนะครับนะเอาเป็นทุกวันนะครับ อีเมลก็ไม่ต้องแจ้งเตือนผมนะครับนะเพราะว่าผม ไม่ค่อยสะดวกนะครับทีนี้ก็กดสร้างนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับนะตอนนี้เรามี ad ซ้อนกันอยู่2ตัวนะครับก็คือ นะครับหยุดยาวนะครับนะก็คือ ถ้า ad ตัวนั้นนะครับต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับน้อยกว่า40 บาท จะให้มันไปเปิด แคมเปญเนาะ แต่ ad ตัวนี้นะครับนะถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยน้อยกว่า40 บาทเนี่ยจะให้มันปิดนะครับ นะครับนะให้มันลดเงินเนาะไม่ต้อง พูดผิดนะครับก็คือ ไม่ได้ให้มันปิดให้มันลดเงินนะครับนะ แล้วแต่เราเนาะสามารถให้มันปิดได้นะครับนะก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ อ่ะนะครับนะ ก็สรุปนะครับนะ คือนะครับเราสามารถตั้งทั้งกฎเปิด และกฎปิดได้นะและสามารถ ตั้งกฎเพิ่มและลดเงินได้นะครับทีนี้เราเพื่อนๆเนี่ยก็ไปเล่นกันเอานะครับผมคิดว่า น่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอของผมตั้งแต่เริ่มนะครับนะผมคิดว่าน่าจะยิง ad ไปเลยนะครับนะ ก็นะครับนะคลิปนี้ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนะก่อนจากกันนะครับนะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์นะครับและสำหรับใครที่อยากจะ payment ผมนะผมก็จะขึ้นช่องทางการโอนให้เนาะเพราะว่าผมก็อยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ที่มันแรงกว่านี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการสอนนะครับนะ กับผมนะครับนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับและคนที่ payment เข้ามานะขอบคุณมากนะที่กรุณานะครับนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ